สวัสดีค่ะ ในช่วงฤดูร้อน ฤดูฝนที่ผ่านมา เราได้ไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมและได้นำเสนอ นกที่อยู่ภายในรังให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปแล้ว เวลานี้จะย่างเข้าฤดูหนาวค่ะ ลูกนกในรังก็เติบโตและบินออกไปจนหมดแล้ว เหลือก็เพียงแต่รังที่ว่างเปล่า การชมนกต่อจากนี้ จึงจะพาท่านผู้ชมออกไปชมที่นกต่างๆ พากันบินมาบนพื้นสนามหญ้า หรือบางส่วนก็บินมาเพื่อที่จะกินผลไม้สุกในสวนของเราค่ะ เมื่อเราไปสำรวจนก เราเห็นว่ามีฝูงนกตัวสีดำๆ สีน้ำตาล สีขาวปนดำ หรือสีเทาหลากหลายมากมายชนิดเลยค่ะ บ้างก็บินมาเป็นคู่ มาตัวเดียว มาเป็นฝูง และก็ต่างส่งเสียงร้องกระโดดไปมา ดูแล้วชวนให้เพลิดเพลินดีค่ะ นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าว นกเอี้ยงหัวโต ปากสีเหลืองสดใส ตัดกับขนสีดำ มีเสียงร้องที่ดังกว่านกชนิดอื่นๆ จะมีชื่อเรียกกันว่าอย่างไร
จะเป็นเพราะความใจกล้าหรือความหิวก็ไม่ทราบได้นะคะ เจ้านกน้อยสองตัวค่ะ นกเอี้ยงหงอน สีดำ ได้บินเข้าไปอยู่ภายในสวนแคนตาลูป เพราะถ้าขืนปล่อยไว้ เขาจะต้องบินจนหมดแรง เราจึงได้ช่วยกันจับเขาออกมาแล้วถ่ายภาพใกล้ๆ เราก็ปล่อยเขาบินไปสู่ธรรมชาติ
นกเอี้ยงเป็นนกประจำถิ่นของประเทศไทยค่ะ มีลำตัวขนาดกลางประมาณ 25 เซนติเมตร ซึ่งตัวผู้และตัวเมียจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันด้วยค่ะ นกเอี้ยงมีปากตรง มีจะงอยปากแหลม มี 4 นิ้วค่ะ แบ่งเป็นด้านหน้า 3 นิ้ว และด้านหลังอีก 1 นิ้ว นกเอี้ยงอยู่ในอันดับของนกเกาะคอน และนกร้องเพลง นกเอี้ยงมักจะกระโดดได้ดีกว่าการเดิน นกเอี้ยงมีสีขนที่แตกต่างกันตามสายพันธุ์ด้วยค่ะ ซึ่งนกเอี้ยงที่พบบนพื้นหญ้าในสวน ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้ก็คือ นกเอี้ยงหงอนกับนกเอี้ยงสาลิกาค่ะ นกเอี้ยงหงอนหรือนกเอี้ยงดำมีขนาดยาวประมาณ 25 เซนติเมตร จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มหรือเป็นฝูงค่ะ มีความระมัดระวังภัย หลบหลีกได้อย่างว่องไว ลักษณะของนกเอี้ยงหงอน จะมีปากสีเหลือง จะงอยปากแหลม และก็มีสีเหลืองด้วย มีตาที่กลมสีน้ำตาล แดงคล้ำ มีขนสีดำปกคลุมที่ลำตัวและปีก มีหงอนยาวโค้ง งอนงามอยู่บนหน้าผาก ขอบปีกและขนคลุมโคนหาง รวมไปถึงปลายหางมีสีขาว จะมองเห็นแถบสีขาวตัดกับสีดำเด่นชัดค่ะ เมื่อเวลาที่นกบิน นกเอี้ยงหงอนกินแมลง ซึ่งรวมทั้งไส้เดือน เมล็ดพืช และผลไม้สุก นกเอี้ยงหงอนจะจับคู่กันในราวเดือนเมษาจนถึงกรกฎาคม จากนั้นก็จะมีการวางไข่ ซึ่งจะมีประมาณ 4-7 ฟอง เปลือกไข่ของนกเอี้ยงหงอนจะมีสีฟ้าสวยงาม ระยะเวลาที่จะกกไข่ประมาณ 15 วัน พ่อนกแม่นกจะช่วยกันดูแลลูก จนกระทั่งลูกมีอายุประมาณ 21 วัน ลูกนกจึงพร้อมที่จะบินออกไปจากรัง นอกจากนกเอี้ยงหงอนแล้ว วันนี้เรายังเห็นนกเอี้ยงสีน้ำตาล เดินปะปนหากินไปด้วยกันค่ะ นกเอี้ยงชนิดนี้คือ นกเอี้ยงสาลิกานั่นเองค่ะ นกเอี้ยงสาลิกาเป็นนกที่ส่งเสียงดัง พอๆกับนกเอี้ยงหงอน แต่ต่างกันตรงที่ นกเอี้ยงหงอนมีขนสีดำ ส่วนนกเอี้ยงสาลิกามีขนสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ นกเอี้ยงสาลิกามีขนด้านบนลำตัวสีน้ำตาล ขนที่หัว สีดำ ปากและหนังที่อยู่รอบๆตา สีเหลือง ขนที่คอมีสีดำ และมีแถบสีขาวบริเวณขนคลุมใต้คาง มีปีกสีน้ำตาลแซมดำและขาว โคนหางด้านล่างและปลายหางมีสีขาว ขนที่ท้องค่อนไปทางโคนหางมีสีเทา แข้งและนิ้วสีเหลือง เล็บสีดำ นกเอี้ยงสาลิกามีท่าทางไม่เกรงกลัวนกชนิดอื่นเลยนะคะ แม้แต่นกที่ตัวโตกว่าอย่างเช่นนกเขาบินออกไปเมื่อเขาจะเข้ามาหากินบริเวณนี้ ขอบคุณทุกการรับชมของท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ